มาเด้อกินข้าวนํากันพี่น้องป้องปายสุปูสุคนเด้อกินข้าวท่งนา สุดยอดขนาดเลยพี่น้อง
อ่าเร็วเร็ว
มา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 
โอ้ยมันแซ่บ
มันหัวปวด
เห็นสุดรอบ่พี่น้องร้านข่อยยิ้มดีดีได้อจ้า
เมื่อใดนอกินอยู่ใส่นอเหรอ
คุณบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ยข้างบักน้ำ
มันฆ่าทายอ้าบ่ได้คิดแตกหรอกคุณนี่สนอก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ย่าตายตายอยู่นี่แหละสนอกใจให้เนาะ
มาแซ่บๆนำกัน ก็จังซี่ล่ะขี้เตอร์ก็เป็นแบบนี้ล่ะ สดสิได้กิน
มาเลยหัว
เอา
จ้าจ้าเต่าเต่าเต่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้
มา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 
อ
อาจารย์กินน้ำได้จังกินน้ำได้อันนั้นไหมนี่ไหม
เราเราโทรหาเฮาอย่าง
เว้ยแนวใดหัวก็จำ
โอ้ยโทรเลี้ยงโทรศัพท์
เอาให้เรากินเจ้านายกันเรา
โทรเลี้ยงโทรศัพท์
วันที่บ้านมันส่งเคียงหน่อยสิกัน
น้ำบกแล้วเด้อว่าสั่น
มาเด้อกินข้าวโซกันบ่เห็นอันนั้นบ่เห็นอันนี้เพิ่นนั่นล่ะจ้า
จักบกจังไหน
ไปแล้วโทรมา
เออ
เดี๋ยวลงเก็บค่ะแม่
เออ อุ่นบรรยากาศท่งนารถจอดอยู่โอ้ยสวรรค์บ้านนาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไปซื้อปลาก่อนว่าสั่นก็สิมา
เมียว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 
ไปซื้อเอาปลา
ทำเอานี้เอานี้จากมา
ซื้อปลาสิว่าสั่น
พูดน่ะ
ใส่ มีเดียวเมียว
ป่าอ้อยพี่น้องเอ้ยสวรรค์บ้านนา
รับไปหาแล้วว่าจะพึ่งมามีคนขวน
สู่ปลา
ได้ปิ่งก็พ่อแต่ว่า
สู่ปลาพี่น้องมื้อนี้ มึงปลาคอใหญ่ดู ปลาดคือเป็นแต่แซ่บแต่จ้า
งาขันบ่แม่นมันเสาร์อาทิตย์นะ
กระเพาะปลานี่แหละเขาว่ากระเพาะปลา
ป้าอีพ่ออีแม่คือของในเป็นหยังเห็นบ่
ปลา ดนี่ปลานี่แม่มันเป็นน่ะแทบแท้
เอานั่งใส่
มามามากินข้าวน้ำกันพี่พ่ออีแม่แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ
หน้าห้องบ้าน
สุดยอดสวรรค์บ้านนานะพี่น้องเนาะจังซี่ล่ะ
นี่แม่บาทมัน
ส้มตำปลาข้าวซอยก็มีดิพี่น้องมึงดูบุ้ยเป็นแต่แซ่บขนมเส้นก็มีมามามา จะเฝ้ากินเบิดก่อนข่อยเด้อข่อยถ่ายคลิปบ่ทันครบนาทีอยู่
ยังไงมา อีนางมันบ่ได้มาดอก มันไปเฮ็ดงานอยู่ซั่น
พูดอ่ะมามาพี่น้องบรรยากาศตามทงไฮ่ทงนาเด้จ้ะมี
มันนี่ไหมวะอย่าว่าแล้วมื้อนี้เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเราหมกอันนี้ไม่เจ้าหรอกแต่ว่าระวัง
ป่าอ้อยก็มีพุ่น พูดอ่ะ
มีตอนสองตอนอย่าตีเอาระวังสิ
พูดอ่ะ บรรยากาศตามทงไฮ่ทงนาพี่น้อง
เรียกไว้เขา
นี่แหละสวรรค์บ้านนานะพี่น้องก็ประมาณนี่แหละอันนั้นก็ข้างบักน้ำพี่น้อง
แต่ว่าเราบอกไว้ก่อนเด้อว่ามีสอง
พู นนั่นก็นานผักเนาะจ้ะ
จำได้ได้ได้
อันนี้ก็กำลังไถกำลังปั่นสิปลูกผักต่อพี่น้องสะอื่นสะอ่อนหลายบ่พี่น้องมาม่วนๆนำกันเมืองดอกลำไยด้วยพี่น้องเอ้ย
ข้าวข้าวมันน่ะ
เนี่ย
บรรยากาศตามทุ่งนา
เอานี่แม่นี่แม่มันมันเบิ่งหลานนี่แม่
อันไห้อ้อยพี่น้อง
นอกว่าเก็บแบกมาไหม
โอ้ มันติ่งใหญ่ยังเอา
ได้กินในมือ
มามากินข้าวน้ำกันกำลังลอกหอมพี่น้องใส่ต้มปลาพะนะ
จุบกันเลย ดังกันนี้ จุบดังกันดีใช่ไหม
ลอกไว้แต่ใส่ต้มปลา
เงี้ยบ่
มันแซ่บๆนำกันบัดนี้พี่น้องปิ้งซีนก็มีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไอ้พวก มีปูอันนี้มีปู
มาไฟกินไฟไม่คั่วพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ไอ้ เอาเอามือมือบ่มีหลานนี่
สุดยอดเลย สวรรค์บ้านนาพี่น้องเอ้ย
คือมัน
จุ๊บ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 
นี่
มีป่าน้อยกับหมกทวด
สุดยอดขอบคุณที่รับชมจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้าสวัสดีจ้า